สวัสดีค่ะ sahacrane Auction วันนี้มาพบกับเรวน้องจ๋านะคะ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งค่ะ เพราะเราจะส่ง KOBELCO SK สองหนึ่งศูนย์ D รุ่น เก้า ไปประเทศลาวกันค่ะ มาดูกัน ต้องขอบคุณลูกค้าจากฝั่งลาวมากเลยค่ะ เดือนนี้เรามีรถส่งลาวกันหลายคันเลยค่ะ ลูกค้ามาดูแค่รอบเดียว ก็มัดจำและให้จัดส่งทันทีเลยค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมลาย piping แล้วก็ใบแท็กขนาด แปดสิบเซนติเมตรค่ะ มีตะแกรงด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็คือออกจากเราก็ต้องพร้อมใช้งานเลย เพราะว่าเราทำ พี เอ็ม เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันให้ด้วย และอีกอย่างลูกค้า request มาว่าอยากให้เปลี่ยนฟันได้ค่ะ จัดให้เปลี่ยนฟันให้ค่ะ คันนี้ก็จะเดินทางไปลาววันนี้แล้วนะคะ แล้วก็เรายังมีรถอีกหลากหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันเลยค่ะ ลูกค้าจะแวะเข้ามาชม ก็แวะมาชมกับเราได้ที่บริษัท sahacrane Auction ตั้งอยู่เส้นบางนาตราด เลยโรงไฟฟ้าบางปะกงมาเพียงสองกิโลเมตรค่ะ ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะโทรหาน้องจ๋าก็ได้นะคะ เบอร์น้องจ๋า ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด หก สาม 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 หนึ่ง ค่ะ หรือว่าเบอร์เร็วท่านอื่นๆด้านนี้เลยค่ะ และหรือลูกค้าอยากจะทักมาคุยมาสอบถาม อยากดูคลิปวิดีโอก็ทักมาหาเราได้ที่เพจของเรา เรามีทั้งเพจ YouTube TikTok ด้านนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลนะคะ ขอให้กิจการลูกค้าเฮงๆรวยๆปังๆขึ้นไปค่ะ วันนี้น้องจ๋าขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ